ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้วันที่บันทึกเป็นวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วันนี้ก็คงจะบันทึกตอนปฏิปทาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสว่าการปฏิบัติเข้าถึงความดีตอนนี้เป็นด้านของกระเปลือก สำหรับตอนที่เป็นกระพี้บรรดาท่านทั้งหลาย พระก็ดีฆราวาสก็ดีโปรดทราบ ว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานและทำความดีในพระพุทธศาสนา จงอย่าเหยียดหยามกระพี้ ถ้าความดีขั้นกระพี้ของท่านไม่มี ความดีขั้นเปลือกของท่านก็ไม่มีเหมือนกัน ฉะนั้นระบบการปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัทและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย ให้สนใจตอนกระพี้ให้มาก เพราะเกี่ยวกับกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเข้าถึงความดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นอุปกิเลส หรือว่าการปฏิบัติที่ไร้ผล ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน จงพยายามยึดละอย่างนั้นเด็ดขาด ถ้ามันละไม่ได้จริงๆก็ยับยั้งไว้แค่ในใจค่อยๆปลดไป หลังจากนั้นก็มาดูปฏิปทา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำด้านความดีถึงกับผี แล้วก็สำรวจตัวเอง ว่าเราที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ความดีที่เราปฏิบัติมานี่ถึงสะเก็ดความดีของพุทธศาสนาแล้วหรือยัง ถ้าขั้นสะเก็ดเรายังเอาดีไม่ได้ ความดีต่อไปก็ยังไม่มีกับเรา ฉะนั้นในฐานะที่เป็นท่านทั้งหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จงอย่าคิดว่าเราจะทำวันเดียวสำเร็จ ค่อยๆทำไป สิ่งไหนบกพร่องก็พยายามระงับสิ่งนั้นถ้าตั้งใจว่าเราจะไม่ทำสิ่งนั้นต่อไป วันหลังมันอาจจะลืมอาจจะเผลอเผลอคิดมันได้ก็คิดว่าต่อนนี้ไปเราจะไม่ทำอย่างนั้น ให้ถือไปอธิษฐานบารมีให้ทรงตัวแล้วมีสัจจะบารมี แล้วก็จงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์แบบเวลาจะพูดเวลาจะทำและเวลาจะคิด ก็คิดใคร่ครวญเสียก่อนว่าอันนี้มันดีหรือไม่ดีที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าการปฏิบัติล้มเหลวในปฏิปทาแรก และปฏิปทาตอนที่สองเป็นการปฏิบัติตรงกับความดี แต่ว่าใช้กำลังใจไม่ถูกต้องเกาะตัวเกินไปหวังลาภสักการะเกินไปหวังชื่อเสียงเกินไป มีมีอารมณ์อิจฉาริษยาบุคคลอื่นมากเกินไป รวมความว่าทะนงตัวมากเกินไปนี่ใช้ไม่ได้วันนี้คอแย่เต็มที สำหรับตอนนี้ไปก็จะขอนำเอาทุมบริกาสูตรในด้านกัมภีร์มาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทตามที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัส ท่านกล่าวว่านิโครธปริพาชกกราบทูลว่าอันนี้เป็นหน้าสามสิบห้าในทุมบริกาสูตร พระไตรปิฎกเล่มสิบเอ็ด นิครานิโครธปริพาชกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การหน่ายบาปด้วยตบะ เป็นกริยาที่ถึงยอดและถึงแก่น ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าข้า ขอประทานโอกาสขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงให้ข้าพระองค์ถึงยอดถึงแก่นแห่งการหน่ายบาปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ อันนี้นี่โครทัพปริพาชกท่านขอพระพุทธเจ้าเทศน์และแสดง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะในโลกนี้ เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการ สังวรสี่ประการนั้นเป็นเช่นไหนท่านตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะในโลกนี้หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ใช้บุคคลอื่นฆ่าสัตว์ เมื่อบุคคลอื่นฆ่าสัตว์แล้วเป็นผู้ไม่ดีใจ สองไม่เอาสิ่งของของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ และก็ไม่ใช้ผู้อื่นถือสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เมื่อผู้อื่นถือสิ่งของที่เจ้าของที่เขาไม่ได้ให้แล้วก็ไม่ดีใจ สามไม่พูดเท็จ ไม่ใช้บุคคลอื่นให้พูดเท็จ เมื่อผู้อื่นพูดเท็จแล้วก็เป็นผู้ไม่ดีใจ สี่ไม่เสพกามกามคุณ ไม่ใช้บุคคลอื่นเสพกามคุณ เมื่อผู้อื่นเสพกามคุณแล้วเป็นผู้ไม่ดีใจ แล้วทรงตรัสต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะ เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการ คำว่าสังวรนี้ได้แก่การระวังนะ อย่างนี้มาดูก่อนนิโครธะ เพราะว่าบุคคลผู้มีตบะ เป็นผู้สังวรแล้วโดยสังวรสี่ประการ ข้อที่จะกล่าวต่อไปนี้จึงเป็นลักษณะของเขา เพราะว่าเป็นผู้มีตบะ เขารักษายิ่งซึ่งศีล ไม่เวียนมาเพื่อเพศอันเลวทราม เขาเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าโคนไม้ ภูเขาซอกเขาถ้ำภูเขาป่าช้าป่าชัดในที่แจ้ง ลอมฟางและก็ในปัจ ในเวลาฉันปัจฉาภัตคือฉันอาหารเสร็จ หรือกินข้าวเสร็จ เขากลับจากบิณฑบาตแล้วนั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตไว้เฉพาะหน้า เขาละความเพ่งเล็งในโลกเสียแล้ว มีใจปราศจากการเพ่งเล็ง ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากการเพ่งเล็งได้ แล้วก็ละความประทุษร้ายคือพยาบาท ไม่พยาบาทมีความกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลาย ทั้งปวงอยู่ ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความประทุษร้ายคือพยาบาทได้ ละถีนมิทธะแล้วเป็นผู้ปราศจากถีนมิทธะ มีความกำหนัดหมายอยู่ในที่แสงสว่าง มีสติสัมปชัญญะอยู่ย่อมชำระจิต ให้บริสุทธิ์จากถีนมิทธะได้ ละอุทธัจจะกุกุจจะเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบณภายในอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอุทธัจจะกุกุจจะได้ ละวิจิกิจฉาเป็นผู้ข้ามวิจิกิจฉา ไม่มีความสงสัยในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิกิจฉาได้ เขาละนิวรณ์ห้าเหล่านี้ เป็นอุปกิเลสแห่งใจที่ทำให้ปัญญาถอยหลัง มีใจประกอบไปด้วยเมตตาแผ่ไปในทิศที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ รวมความว่าในทิศทั้งปวง เขาเปิดกระดาษนิดหนึ่ง ในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยเมตตา อันไพบูลย์ถึงความเป็นใหญ่ หาประมาณไม่ได้เป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ เขามีใจประกอบด้วยกรุณา แผ่ตลอดไปในทิศที่อยู่ ที่ทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกันตามในนี้ ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวาง แผ่ไปตลอดโลก ทั่วสัตว์ทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยกรุณา อันไพบูลย์ ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้ไม่มีเวรไม่มีการเบียดเบียนอยู่ เขามีใจประกอบไปด้วยมุทิตาทุตา เขามีใจประกอบไปด้วยมุทิตา แผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลก สัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจอันประกอบด้วยมุทิตาอันไพบูลย์ ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบด้วยอุเบกขา แผ่ไปในทิศที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวาง แผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถาน ด้วยใจอันประกอบด้วยอุเบกขาอันไพบูลย์ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ และพระองค์ก็ทรงตรัสถามนิโครธะว่านิโครธะ ท่านอย่าสำคัญความข้อนี้เป็นเช่นไหน ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ นิโครธปริพาชกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยความเพียร บริสุทธิ์แน่แท้ไม่บริสุทธิ์ก็หาไม่ได้ เขายืนยันว่าบริสุทธิ์แน่ถึงแก่นแน่ เป็นกริยาที่ถึงยอดและถึงแก่น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ การหน่ายบาปด้วยตบะด้วยเหตุเพียงเท่านี้เป็นกิริยาที่ถึงยอดและถึงแก่นก็หาไม่ได้ที่แท้แล้วก็เป็นกิริยาที่ถึงเปลือกเท่านั้น สำหรับข้าเศษหน้านี้ก็จะขอว่ากันแค่เปลือก จะขอย้อนปฏิปทาเพื่อบรรดาความเข้าใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานมีความสำคัญ คือการทำความดีในพระพุทธศาสนาเนี่ยสำคัญที่กระพีและพระทิเนี่ย ขอโทษ สำคัญที่สะเก็ดและก็เปลือก ถ้าสะเก็ดดีแล้วเปลือกดีท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌาน สำหรับตอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงถึงเปลือกนี้ ในตอนต้นสมเด็จพระทศพลทรงปรารภ ว่าทุกคนจะต้องมีการระมัดระวังในนิวรณ์สี่คือระวังสี่ คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกาม ด้วยตนเองหรือว่ายินดีเมื่อบุคคลอื่นๆเขาทำแล้ว สำหรับจุดนี้ก็ต้องขออธิบายหน่อย เพราะว่าผู้ฟังมีปฏิปทาไม่เหมือนกัน แต่สำหรับผู้ฟังที่มีปฏิปทาตรงไปตรงมาไม่น่าเป็นห่วง ด้วยว่าทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้ว สำหรับท่านผู้ฟังที่ยังขาดความเข้าใจขาดความเข้าใจตามความเป็นจริง จะคิดว่าพระพุทธเจ้าแนะนำให้คนเราปฏิบัติแค่สี่อย่าง อย่างอื่นทำได้อย่างข้อวสุราเมรัยพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงห้าม ตอนนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังโปรดทราบ ว่าท่านพูดกันระหว่างนักสอนศาสนากับนักสอนศาสนา รวมความระหว่างศาสดาต่อศาสดา เพียงแค่แนะนำกันเท่านี้ก็เหลือเฟือแล้ว ฉะนั้นสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังผู้ปฏิบัติดี ถ้าเป็นสมณเณร ต้องทรงศีลสิบ และก็มีเสขียวัตรอีกเจ็ดสิบห้าเป็นเครื่องนักระงับจริยา บรรดาพระจะต้องมีสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วก็มีอภิสมาจารร่วมด้วย สำหรับญาติโยมพุทธบริษัทในขั้นต้นจะต้องมีศีลห้าครบ และก็มีกำหนดสิบครบถ้วนด้วย สำหรับกำหนดสิบนี้ทั้งพระทั้งเณรก็ต้องปฏิบัติด้วยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะมีศีลมากกว่าแต่อย่าลืมว่าจริยาที่เลวๆพระของพระของเณรก็มีอยู่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเท่าที่เคยเห็นแม้แต่กำหนดสิบก็ไม่มี บางทีบางรูปศีลห้ายังไม่มี ถ้ามีปฏิปทาอย่างนี้ก็ถือว่าเราเป็นผู้ร่วมกันทำลายพระพุทธศาสนา สำหรับในกำหนดสิบได้กล่าวไว้ว่าข้อหนึ่ง เราจะไม่ฆ่าสัตว์ แล้วก็ถือว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ด้วยตนเองไม่ใช้คนอื่นฆ่าไม่ยินดีเมื่อเขาฆ่าแล้ว ไม่ลักไม่ขโมยของใครด้วยตนเองไม่ใช่บุคคลอื่นลักขโมยและโกง ไม่ยินดีเมื่อเขาทำแล้ว และก็ไม่ทำกาเมสุมิจฉาจารด้วยตนเอง ไม่ยุให้คนอื่นทำไม่ยินดีเมื่อเขาทำแล้ว นี่ด้านทางกายนะ ก็ต้องต่อศีลห้าเข้ามาอีกนิดหนึ่งเราจะไม่ดื่มสุราเมรัยด้วยตนเองและไม่ใช้บุคคลอื่นดื่ม จะไม่ยินดีเมื่อเขาดื่มแล้ว สำหรับด้านวาจามีความสำคัญมาก พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าหนึ่งเราจะไม่พูดปด เราจะไม่พูดคำหยาบ จะไม่พูดคำส่อเสียด จะไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ วาจาทั้งสี่ประเภทนี้จำเป็นบรรดาท่านทั้งหลายมีความจำเป็นมาก จะต้องระมัดระวังให้มากวาจาที่พูดปดมดเท็จจะต้องไม่มีสำหรับแก่เราเราพุทธบริษัท และก็วาจาที่สร้างความสะเทือนใจให้แก่บุคคลอื่น คือวาจาหยาบคายก็ต้องไม่มีเหมือนกัน และวาจาที่ไร้ประโยชน์และวาจาที่ส่อเสียดได้แก่นินทาชาวบ้าน หรือว่าทำให้ชาวบ้านแตกร้าวกันโดยการแนะนำ แนะนำผิดผิดพลาดพลาดจากคติของพระพุทธศาสนา แต่ประกาศตนว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ต้องระมัดระวัง และวาจาใดที่ไร้ประโยชน์จงอย่าพูด เรื่องวาจานี่มีความสำคัญมาก และสำหรับการด้านจิตใจองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าจงอย่าเพ่งเล็ง มันโลกทั้งหมดคืออภิชฌา อภิชฌานี่ในพระไตรปิฎกท่านแปลดีมาก บอกว่าจงอย่าเพ่งเล็งโลก ทั้งสิ้น นั่นก็หมายความว่าขึ้นชื่อว่าสมบัติใดที่เป็นของชาวโลก คือสิ่งที่มีชีวิตก็ดีสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ดีแม้แต่ร่างกายของเรา ที่มันสร้างมาได้ธาตุสี่เราไม่สนใจในมันคำว่าไม่สนใจก็หมายความว่าต้องเลี้ยงมันมันหนาวก็ต้องหาผ้าห่มให้มัน ร้อนหอหาของทำความเย็นให้ หิวหาอาหารให้ป่วยไข้ไม่สบายรักษาบำรุงทนุบำรุงตามสมควร แต่ก็ต้องมีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันตาย ไม่ช้ามันก็พัง ในเมื่อมันพังแล้วเราจะเกาะอะไรต่อไปอีกไม่สนใจมันเลย นี่ก็หมายความว่าถ้าป่วยเรารักษาถ้าจะตายก็เชิญ นายจะตายเมื่อไรก็เชิญตายสิ ยังไงไงก็เกิดมาเพื่อตายอยู่แล้วแต่ก่อนจะตายเราต้องทำความดีให้ครบถ้วน และบริการที่สองไม่พยาบาทคือไม่โกรธไม่จองล้างจองผลาญซึ่งกันและกัน นี่ด้านด้านของกำลังใจ เราก็ต้องปฏิบัติตามนั้นคิดว่าคนทุกคนเกิดมาในโลกมีความปรารถนาดีด้วยกันทั้งหมด ที่เขาทำพลาดพลั้งไปเพราะว่ากรรมที่เป็นอกุศลให้ผล ฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพล เราพร้อมที่จะให้อภัยกับคนผิด เว้นไว้แต่คนใต้บังคับบัญชา ที่ปฏิบัติผิดระเบียบวินัยนี่อันนี้ต้องลงโทษ เพราะถือเป็นระเบียบถ้าเสียงนอกเหนือเป็นระเบียบเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่ทำให้เราให้อภัย แล้วก็บริการในสามหน้าจิตใจองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าทำความเห็นให้ถูกคือสัมมาทิฏฐิ เราก็ยอมรับตามความเป็นจริงอย่างสั้นๆง่ายๆรับมาเบื้องต้น สำหรับท่านพุทธศาสนิกชนนี้เข้าถึงเข้าถึงเปลือกตัวนี้นะ เอาปัญญาตัวนี้เป็นตัวปัญญา เอาแค่ปัญญาถึงเปลือกกัน หรือว่าปัญญาถึงเปลือกนี่ก็มีความรู้สึกว่า หนึ่งการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นของดี เพราะเราเองต้องมีความเมตตาปราณีซึ่งกันและกัน การเมตตาปราณีการรักกันเป็นปัจจัยให้เกิดความสุข นี่ปัญญา สองการไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของเขาเป็นของดี เพราะการทำอย่างนั้นเป็นการไปก่ายความเป็นศัตรูเข้าหากัน ถ้าเรามีความสันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินที่เรามีอยู่เอาเป็นของดีเป็นปัจจัยให้เกิดความรัก สามขึ้นชื่อว่าคนรักเราจะไม่ยุ่งในการทำลายจิตใจของคนอื่น เรารักคนรักของเราเช่นใดเขาก็รักคนรักของเขาเช่นนั้น ในเมื่อเราหวงแหนคนรักของเราเช่นใดเขาก็หวงแหนคนรักของเขาเช่นนั้นเราก็ไม่ทำยับยั้งพอใจเฉพาะคนรักของเรายังไม่มีคนรักของเราก็ถือสันโดษไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เป็นกำลังใจให้เกิดความรัก และก็การดื่มสุราเมรัยเป็นของเลว เสียเงินเปล่าเสียทรัพย์สินเปล่า แล้วก็ไร้ประโยชน์มีแต่โทษ คือเกิดความประมาท เกิดโรคนี่ตามความรู้สึกของเรา หลังจากนั้นสำหรับวาจาวาจามีความสำคัญเราต้องพูดตามความเป็นจริง แต่ความเป็นจริงนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทต้องเลือกเวลาพูดเหมือนกัน ถ้าไม่ตรงกับเวลาไปเจอเวลาที่ไม่สมควรเข้ามันอาจจะเกิดโทษได้ ฉะนั้นเวลาใดที่ควรจะพูดเวลาที่ใดไม่ควรจะพูดต้องใช้ปัญญาคือใช้สมาธิิ เข้าพิจารณาเสียก่อน แต่ว่ากันเรื่องบารมีก็ต้องว่ากันถึงปัญญาบารมีต้องใช้ปัญญาพิจารณาก่อนว่าควรไม่ควรเป็นประการใด รายการที่สองวาจาใดเป็นเป็นวาจาที่สร้างความสะเทือนใจแก่บุคคลผู้รับฟัง วาจาหยาบที่ความจริงไม่ได้หมายถึงด่าเสมอไป อย่างสมัยปัจจุบันเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัท มีวาจาสำคัญอยู่วาจาหนึ่ง ลอยมาทางอากาศเสมอ ว่าเทวดาไม่มีในพระพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนาไม่มีเทวดา ไม่เกี่ยวข้องกับเทวดาไม่ยอมรับนับถือเทวดา และก็ยังประณามบุคคลที่บูชาเทวดาว่าเป็นคนเลว อย่างเขายกศาลพระภูมิบูชาภูมิเทวดาก็ดี อากาศเทวดาก็ดี อย่างนี้ประณามอย่างหนัก วาจาอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นวาจาที่สามและวาจาที่สอง วาจาที่สองก็คือเป็นวาจาหยาบสร้างความสะเทือนใจแก่บุคคลอื่นไม่ถึงขั้นด่า แต่ว่าประณามกัน และก็เป็นวาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้คนแตกร้าวกัน จะทำให้คนในประเทศไทยทั้งชาติแยกเป็นสองพวก คือพวกหนึ่งเชื่อเทวดาอีกพวกหนึ่งไม่เชื่อเทวดา ความจริงการเชื่อเทวดานี่ก็เชื่อมานานแล้ว และการเชื่อว่าเทวดามีก็ไม่มีการไร้ผล พระองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงยืนยันว่าเทวดามี และนอกจากนั้นก็ยังให้หลักวิชาความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักความรู้ในวิชาสามและอภิญญาหก ทั้งสองรายการนี้ถ้าปฏิบัติตามแล้วจะรู้จักเทวดาได้ดี และก็รู้จักบุญบารมีของเทวดาที่บำเพ็ญแล้ว ไม่ต้องไปดึงเอาสมเด็จพระบัณฑิตแก้วท่านลงมาหรอกพระพุทธเจ้าท่านยืนยันมานาน แต่ว่าทำไมบุคคลในปัจจุบัน จึงมีความเข้าใจและพอใจในการพูดอย่างนั้น และก็มีญาติโยมบางคนมาจากจังหวัดปราจีนบุรี เพราะว่ามารดาของท่านแต่ละวันท่านไหว้ดะ ท่านไหว้ตลอดไหว้โน่นบ้างไหว้นี่บ้างหลายๆอย่างไหว้เทวดาไหว้ภูมิเทวดาไหว้อากาศเทวดาไหว้ปู่ย่าตายายไหว้พระ ไหว้เซียน ถามว่าการไหว้ของคุณแม่ของคุณเนี่ย มีผลไหม ท่านก็บอกว่าการไหว้ของคุณแม่ของผมมีผลครับ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า พ้นจากการค้า คนที่ค้าของอย่างเดียวกัน เขาพูดเก่งกว่าเขาติดต่อเก่งกว่าแต่คุณแพ้ไม่คุณแม่ไม่เคยแพ้เขาเลย อาจจะดีผลเกินไปกว่านั้นท่านหญิงไหวนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ความเชื่อถือของคนถ้าท่านเป็น สาวกขององค์สมเด็จพระทศพลอย่าทำลายจิตใจกัน และจงเข้าใจว่าคนในโลกนี้มีสี่ประเภทกำลังใจคืออุคติตัญญู วิปติตัญญูนัยยะปทะปรมะ อุคติตัญญูมีปัญญาเต็มมีความฉลาดมากเปรื่องปราดมาก แนะนำแค่หัวข้อก็เข้าใจ วิปติตัญญูมีความฉลาดมากแต่ว่าความเชื่อ มีปัญญาดีมากแต่ความฉลาดน้อยไปนิด แนะนำหัวข้อไม่เข้าใจแต่ว่าตอนอธิบายก็เข้าใจ ท่านเนยยะประเภทนี้ต้องมีตัวอย่าง อย่างถ้าจะไหว้พระต้องมีพระพุทธรูปให้ไหว้ ถ้านิยมปางไหนใครก็ว่าปางไหนชอบปางไหนดีหาปางนั้นให้ แต่การไหว้เทวดาในความจริงเทวดาพระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ในมาในกรรมฐาน ที่เรียกกันว่าเทวตานุสติกรรมฐาน ให้นึกถึงความดีของเทวดา นึกถึงความดีของเทวดาแล้วก็นำมาความดีของเทวดามาประพฤติปฏิบัติ อันดับแรกจริงๆแค่นึกถึงเทวดาก็ใช้ได้ เพราะว่าทุกคนยอมรับนับถือว่าเทวดาเป็นผู้ประเสริฐ เทวดามีสภาพร่างกายเป็นทิพย์ เทวดามีความสุข เทวดามีอานุภาพตามความเข้าใจถึงจะไม่จะไม่เป็นอย่างนั้นก็ตาม ในเมื่อเขาเข้าใจว่าอย่างนั้นต้องปล่อยไปก่อนแต่ความจริงการนึกถึงว่าเทวดาก็ไม่เลว เพราะว่าคนที่เป็นเทวดาได้ต้องมีคุณธรรมอย่างน้อยสองประการ คือมีหิริและโอตตัปปะ หิริอายต่อความชั่วพยายามไม่ทำความชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่ว ในเมื่ออายความชั่วกลัวความชั่วเขาก็มีความดี การนึกถึงคนดีเป็นปัจจัยให้ปฏิบัติตามคนดีอันนี้เป็นจุดหนึ่ง ดังนั้นการจะพูดจะคุยกันก็ดูสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปที่ไหนไม่เคยทำลายจิตใจใคร ท่านรู้กำลังใจของคนว่ากำลังใจของคนนี่ไม่เท่ากัน อยู่ๆจะไปสอนแต่วิธรรมอย่างเดียวนะไม่มีใครได้บรรลุมรรคผลหรอก มันต้องดูกำลังใจของคนว่าเขาดีขนาดไหน เขาจะเกาะอันดับไหนได้ เกาะสูงให้สูงเกาะได้ขั้นต่ำให้ต่ำเป็นนั้นว่าเกาะได้ อันดับไหนให้เกาะอันดับนั้นอย่างน้อยที่สุดก็สามารถจะจูงกันไปได้ อย่างพระองค์เข้าไปสำนักของชฎิลชฎิลเขาบูชาไฟ องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงยกย่องว่าการบูชาไฟเป็นของดี แล้วเข้าไปสำนักก็สุปมานพสุปมานพไหว้ทิศ สมเด็จพระธรรมสามิก็ไม่ได้ทรงตำหนิ กลับชมว่าการไหว้ทิศเป็นของดี เมื่อความชอบใจกันเกิดขึ้นก็ทรงแนะนำว่า ทิศที่คุณไหว้นี่นะ มันเป็นทิศภายนอกถ้าทางที่ดีถ้าไหว้ทิศภายในจะดีมาก อย่างเรื่องชฎิลก็ไม่กันเขาบูชาไฟ เมื่อพระองค์ชมว่าดีเขาก็ชื่นใจ แล้วก็ทรงแนะนำต่อไปไฟที่คุณไหว้อยู่นี่มันเป็นไฟภายนอก ถ้าคุณกำจัดไฟภายในอีกจะดีเป็นพิเศษอรบรรดาท่านพุทธบริษัท เราก็มาคุยกันเรื่องของเปลือกเรื่องของเปลือกมันยังไม่จบ ก็จำเป็นต้องคุยกันว่าตอนเปลือกนี่มีความสำคัญ บุคคลจะทรงฌานหรือไม่อยู่ที่เปลือกนี่เท่านั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี